บ่มีหอนหมองสิยืน เดี๋ยวผมจะ ย่างมาทางไหนกันด้วยครับมันบ่มีหมองเขา สวัสดีครับ มาดิไปยืนที่ใส่บาน <laughs> ป้าก็ไหลแห้งบ่มีหมองอยู่พี่น้อง ย่างกลับกันแล้วมัน หาหมองไทยว่าได้จัง สักครู่นะครับผม ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ่มีหมองไทย
ขอเสียงช่างเพิ่มนะช่างเพิ่ม
เข้าไปแน่ก่อนบ่มีหมอง บ่มีหอนหมองอยู่
บุญหัวแล้วช้าง ได้เป็นแฟนเก่าของอา
ขออนุญาตเข้าหน่อยครับผม
เฮ็ดบุญวัดใด ถึงได้โชคดีแท่นา บุญมีสำนีบ่ เด็กพอกันหน่อยนอนหา แต่บ่เป็นอย่างต่างคนต่างยัง ต่างคนต่างไป อุดรธานีขอเสียงหน่อยจ้า เพราะวันนี้ขอบคุณมากนะฮะ ถือว่าเจ้าโชคดีที่สุดที่ได้เทพามูลเข้ามาเป็นผู้บา แต่บ่หูเจ้าคิดอย่างของเจ้าถึงเลือกเขาเข้ามาแทนอา
อ๋อคนหลายแฮง
แต่ก็บอกเป็นอีกอย่างดอกอายสิเป็นคนที่ออกไปจากใจ เจ็บซ้ำดีมันบ่พอสิตายหาเอาไม่ก็ได้ไงขึ้นมาจังมาพอกันดู บอนความหา ไม่มีวันแผ่ว แล้วก็มีแมวมาแค่หัวใจเจ้าไป ไอ้ก็ให้ไปไอ้ก็บ่ว่าแต่ถ้ากลับมาไอ้ก็บ่เอา บุญหัวเราสาวได้เป็นแฟนเก่ากูนะ ผู้หญิงเป็นล้านที่อยากให้กูเป็นผู้บ่าว มันดีสำใดที่ชอบเป็นไปมันก็เงินเขา ตรงน้ำหน้าเขามึงบ่อยากรักษาไว้ มีคุณบังคับให้เป็นคนหักของกู ได้ใจคนมูและใจคนกูก็ชิบหายประสาทของเก่ามึงก็สำคัญโตหลายบอกมันกลับไปเอาไม่ก็ได้บ่เด้อ โอ้วันนี้สินค้าอาหารมากมายนะครับ อร่อยอร่อยไอ้ลี บอดความหา ไม่มีวันแผ่วแล้วก็มีแมวมาแค่หัวใจเจ้าไป ไอ้ก็ให้ไปไอ้ก็บ่ว่าแต่ถ้ากลับมาไอ้ก็บ่เอา กูบ่เอา คุณหัวเราเจ้าได้เป็นแฟนเจ้ากูนะ ผู้หญิงเป็นล้านก็อยากให้กูเป็นผู้บ่าว
คนเยอะมากครับผม
มันดีสำใดได้เจ้าเป็นไปกันก็เรื่องเขาสมน้ำหน้าทั้งมึงบ่อยากรักษาไว้ มีคุณบังคับให้เป็นคนหักของกู ด้วยใจคนมูและใจคนกูก็ชิบหายประสาทของเก่ามึงอยากสำคัญโตเลยบอกมันกลับไปเอาไม่จะได้บ่เดิน คุณหัว เป็นแฟนเก่ากูนะ ผู้หญิงเป็นล้านก็อยากให้กูเป็นผู้บ้า มันดีสำใดได้จับไม่บายเป็นคนเรื่องเขาตรงน้ำหน้ามึงมึงบ่อยากรักษาไว้ มีคุณบังคับให้เป็นคนหักของกู ได้ใจคนมูและใจคนกูก็ชิบหายประสาทของเรามึงอย่าสำคัญโตนะ ปล่อยมันกลับไปเอาไม่แต่ใจบ้องบ้องบ้อง
ไปขึ้นชั้นสองกัน เนี่ยครับ
บอกให้เรามันสิไปจากไหน เอายอมจะดวงใจเชื่อได้ตามสบาย
เดี๋ยวผมขึ้นชั้นสองกันมันยังไม่มีคน คนหลายหลายครับผม
ผ่านไปกับผลงานเพลงอะไรครับเมื่อกี้คุณภาษา
หาหมองไทยกัน
อะไรนะ ภูหัวแล้วเท้า ออกมาแล้วไม่ดังครับก็เลยไม่ค่อยมีคนฟังเท่าไหร่นะครับผมไม่ค่อยออกเพลงครับเพลงผมไม่ดังผมออกแต่ข่าวผมดังมากๆ ไหนใครดูข่าวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทุกคนขอเสียง นี่แหละครับคนไทยไม่ค่อยชอบดูอะไรที่ happy มีความสุขชอบดูอะไรที่มันเครียดดูแล้วมันปวดหัว
สวัสดีครับ
ดูแล้วแบบว่าความดันเบาหวานขึ้นสังเกตจากท่านผู้ชมวันนี้หน้าเวทีน่าจะมากกว่าเมืองอุดรธานีตั้งแต่ก่อตั้งมานะฮะ
สวัสดีครับ
วันนี้ดีใจมากครับผมมางานอร่อยนะครับพี่น้องอร่อยอีหลี Food Festival มหกรรมความอร่อยพร้อมเสิร์ฟวันนี้ได้ทานอะไรหรือยังครับได้ทานอะไรบ้างหรือยัง
คนหลายหลาย ให้เอาไปเขา
เห็นบ้างนะครับอุดหนุนทางเซ็นทรัลบ้างนะครับเพราะว่าค่าแอร์ก็แพงอยู่นะครับทักทายพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านแล้วก็ลูกค้าที่เดินอยู่ในงานนะครับวันนี้อาหารของเราเยอะแยะมากมายพี่น้องทั้งอาหารไทย ผสมอาหารอีสานนะครับผมเป็น festival อาหารนี้ขึ้นมาบอกว่าเป็นงานที่ดีมากๆพี่แซกไปแล้วเล่นแล้วใช่ไหมครับวันสองสามวันก่อนนะครับผมอันนี้น้องโซ่มาเอง น้องแซกเขาอย่างน้องโซ่จานสามจะตกลงมาเด้อ เอา
คนหลายหลายครับ
ชั้นสองชั้นหลังนั่ง หันปืนในเรื่องครับรีบตั้งแต่มันเหยียบขากันด้วยพี่วิเฮ้ยใครมา ไม่รู้จักเหมือนกัน วันนี้ดีใจมากครับผมมาครั้งที่สองแล้วเซ็นทรัลนะครับผมมาแสดงครั้งแรกฝั่งนู้นเนาะนะครับผมวันนี้ก็มาในงาน ร้านข้าวเกรียบนะฮะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้มังเขา
หอมไอกรอบ ขอ กราบขอบคุณ ร้านข้าวเกรียบเพียงหอมนายกรอบนะครับผมอ่ะอีกหนึ่งผลงานเพลงเพื่อชีวิตของหลายคนโอ้ยหิวเข่าไปท้องมัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม้มันกี่เขาเศร้าอยู่มาจากไต้หวันเมื่อคืนนี้ครับพี่น้องไปงานไปการไปธุระมาหอดมือเศร้านี่ก็เดินทางมาหม่องนี่เลยนะครับผมอ่ะหนึ่งผลงานเพลงยั่วๆซึ้งซึ้งซาซา
เออ ขอ
เห็นข่อยร้องเพลงซาข่อยก็ได้อกหักเด้อ